สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวนะครับพาลุยพาแซ่บเพื่อเอานะครับมื้อนี้ก็จะไปขายของหวานคือเอานะครับไอ้มื้อนี้ก็จะมีหน่อไม้พร้อมนะครับที่บ่าวเบี้ยวก็หามานะครับนี่แหละครับหลังจากที่เราแพ็คเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเลาะขายในบ้านนะครับไปครับพี่น้องเฝ้าไปครับเดี๋ยวยังฝนสิตกก่อน <laughs> ครับสวัสดีครับ
ทายแล้วบอก สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
นี่ครับแม่เกียบ
สวัสดีค่ะไม่เจ็บ
ออกบ้านบ่าวเบี้ยวมาก็เป็นบ้านแม่เกียบนะครับก่อนจะเข้าไปในหมู่บ้าน <laughs> ฮะแม่นครับนี่แหละครับที่ว่าสั่งไว้
บอกของอ่อนน่ะ มันบ่ไหนเบล อ่อนบ่น่ะอันนี้มันหยังน่ะมันมีหอดเห็ด
อันนั้นเห็ดขม
อ๋อ
แต่แซ่บมันน้ำไม่ดิบ
น้องไม่มันกับว่ามันเอง
แม่เกียบไปจากถุงครับ
ไม่เจ็บแบบสามถุงจ้า
อ่าเดี๋ยวใส่ถุงให้
โอ้ยมันจะแตกดิลูก
นะครับ
สวัสดีครับก่อน
โชกุนสวัสดีครัับนี่ครับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนนะลูกสวัสดีครับ
นี่ครับ ไปก็ซื้อซอยสามถุงนะครับ
อ่า
กับหน่อไม้ถุงหนึ่งแม่เกียบเอาของหวานสามถุงนะครับ
จ้า ค่ะ
นะครับไปครับบรรดาพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ
อ่าบ๊ายบาย
ตาน้องใหม่เด้
ไปครับบรรดาพี่น้องไปแล้วครับแม่เกียบขอบคุณครับ
ค่ะ ไปขายของ
เฝ้าขายของกันครับพี่น้อง
เรียกไปขายของ
ฝนจะตกก่อน
จ้า
ครับยายหน่อไม้ถุงละโลกว่าถุงละห้าสิบบาทครับ ห้าสิบบาทครับยาย นะครับยายไปซื้อหน่อไม้ซอยเลือกรถครับยายมีน้อยใหญ่น้อยผสมกันไปครับ มาครับมาซื้อของหวานครับ <laughs> ของหวานทับทิมกรอบนะครับถุงละสิบบาท
เอาอยู่เป็นของหวานน่ะ
ครับ
เอา
เดี๋ยวบ่าวเบี้ยวใส่ถุงให้พี่น้องเหมือนกันนะครับ ไปครับบรรดาพี่น้องยายเพิ่นก็ซื้อหน่อไม้ซอยถุงหนึงนะครับแล้วก็ซื้อของหวานซอยอีกสามถุงนะครับ ไปครับ ครับมื้อนี้ของหวานมิตรภาพพิมพ์กรอบนะครับนี่ครับพี่น้องเพิ่นก็
ซื้อน้ำมันไปแกง
ซื้อของหวานซอยนะครับ ครับเลือกเอาเลยครับเดี๋ยวบ่าวเบี้ยวใส่ถุงให้ครับ ครับเลือกเอาเลยครับ <laughs> ถุงละโลกว่าอยู่ครับใส่เห็ดถุงละโล
ไปแกงกินมื้ออื่น
ถุงหนึ่งบ่ครับขอบคุณครับ
จ้า
ไปครับบรรดาพี่น้องบรรดาครับบรรยากาศ การฝนตกก่อนเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวเฝ้าไปขายในบ้านก่อนนะครับ ไปครับ นะครับนี่ครับลูกค้าประจำ มาเลยครับซื้อของหวานครับ <laughs> นี่ครับลูกค้ามันก็มาแล้วครับ นะครับ เลือกเอาเลยครับถุงละสิบบาทหน่อไม้บ่เอาบ่ครับ
บอกครับน้ำไม่สดบอก
หน่อไม้ถุงละห้าสิบบาทครับผม
ไม่เอาครับ
<laughs> เดี๋ยวบาบาเบลใส่ถุงให้ลูกค้าก่อนนะครับ ครับพี่น้องมาซื้อของหวานซะนะครับ อ่าน้องใบบุญมาซื้อของหวาน
โอ้น้อง
น้องใหม่มาคำครับเมื่อนี้ไม่ได้ต้มมา
เอาอยู่บ่ลูกของหวาน
เอาจากถุงครับเดี๋ยวบาเบลใส่ถุงพี่น้องมันครับวันนี้มีพระพิมพ์กรอบครับวันนี้พระพิมพ์กรอบอย่างเดียว ยันมื่อนี้ไม่ได้เฮ็ดบัวร้อยนะเห็นยันฝนตกห้ำกัน ไม่ได้เฮ็ดอัน ยายมาซื้อน้ำไม้ครับน้ำมันกับยาย
น้ำใหม่เอกถุงเท่าไรล่ะ
น้ำไม้ถุงละโล ยายซื้อน้ำมันยาย ไปเทียนเอาน้ำมันมา น้ำมันสองถุงนะครับ ครับอันนั้นเห็ดนะเทียน เห็ดขม ครับขอบคุณครับ มายายมาเบิ้งของหวานครับน้องใหม่กับมีหน่อยยาย
เอาใหม่กันนี้
ถุงละโลกว่าเลยครับมีตัวน้อยใหญ่มาเนี่ย
เออเอาใหม่
ขอบคุณนะครับมีตัวน้อยใหญ่
หวานมันปวดขานี่เนาะ
<laughs> เอาไปแกงไว้
อันปวดก็ได้ดิ
ต้มกินกับเจียวกับพริกอะไรหน่อยยายนะครับ
ไอ้นั่นปวดขานั่นน่ะปวดขาลง
เลือกเอาเลยครับถุงละโลกว่าหมดครับ
มึงว่าจะได้ก็
ถุงละห้าสิบบาทยายอ่าโลกว่า
หลายนี่เนาะ
สั่งมาให้แล้วโลกว่า
หลายอย่างนี้
ครับน้อยหน่อยน้อยใหญ่ ผสมกันไป โอ้
โอ้สี่ห้าสอง
ยานฝนตกเยอะเนาะ
หวานยัง
น้ำหวานบัวลอยไอ้พระพิมพ์กรอบ
โอ้โห
เอาถุงหนึ่งบอกครับ ครับ ข้ามันก็ซื้อน้ำหวานซอยถุงนึงเนาะครับ
ยาเนี่ยที่เราของไป
ตอนฟัง
หวานนะ
ครับครับ
ตาเสียหน่อย
เลือกเอาเลยครับน้ำหวาน ใส่ถุงมา ใส่ถุงมา ใส่ไป สองถุงยายเอามาถุงนึงเนาะ ยายก็ซื้อน้ำใหม่ซอยสองถุงนะครับกับน้ำหวานถุงนึง
ลำหัวเสือเขาหัวก็กินยัง
เอาแล้วครับยายถุงละสิบบาทครับ
มันเอาอะไรได้เนาะ
เอาถุงนึงครับ น้องมันเอาไปถุงนึง ครับยายมันก็ซื้อซอยเนาะเดี๋ยวจะถุงในบ้านน้ำห้อง โอ้ได้อีกสามถุงบ้านน้ำ
สาม
ว่าหลังมัน
ครับ ครับ ไปครับไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะถุงเดี๋ยว นะครับซื้อเอาสองถุงเนาะทับทิมกรอบ มีไงบอกน้องใหม่บอกมีไง
งั้นไม่ได้ดอก
ครับ เดี๋ยวซื้อซอยอีกสองถุงนะครับพี่น้องในน้ำมันน้องไก่มันนั่นแหละ โอ้ฝนจะเฝ้าตกเด้อขายของมันหมดก้อนไหนค่อยตกฝนกันเลย
ฟ้าครึมๆมาแล้วนะ
ครับบรรยากาศกำลังดีครับพี่น้องฝนมันตก ขอบคุณคร
น้ำน้ำไม่มีอยู่
ั บ ทำไมมีอยู่หน่อยไหมยาย
เออบ้านเขามาเศร้าบนคน
ครับไปครับไปไหนพี่น้องทำไมถุงละโลกว่ามันนี่น่ะถุงละห้าสิบบาท ทำไมยายน้ำหวานกับนี้ครับถุงละสิบบาทน้ำหวานกับนี้ครับ
น้ำหวานกินนี่
มาไอ้กุ้งเอาบังน้ำใหม่หน่อยไอ้กุ้ง ซื้อซอยได้หน่อย
นี่ข้าเด็ดนี่นอนน้ำไม่ดิบ
เอาไปแกงเอาแกงอะไรตัวไอ้กุ้งหน่อยพี่ตัวไหนไง ถุงละโลกว่ามันนี่นะครับ
น้ำไม่ดิบ
ครับน้ำไม่ดิบ เพราะว่าผู้ลงคนมันกับมักแกง นี่น้ำมันไง
ง่ายอยู่แต่ว่าคือข้าเฮ็ดว่าตรงๆคือการต้ม
การต้มเนาะ
เออ
มื้อนี้มาคำกันเลย บ่ได้ต้มไว้ใส่ใส่ถุงมา
บ่บ่ใส่กันแหละเอามาทางใหญ่
บานถุงนึงนะครับ ครับเอาเลยครับถุงละห้าสิบบาทครับ
ถุงจักบาทเดี๋ยวนี้
โลกวะ ใช่ห้าสิบบาทน้ำหวานอันนี้ครับน้ำหวานถุงละสิบบาทเลือกเอานะครับ น้ำหวานทับทิมกรอบครับนี่ครับถุงละสิบบาท โอ้
เอาจะถุงหน่อย
คนก็ได้
ของวันจากสองถุง
เอาถุงละอีกสองถุงนะครับ ซื้อแล้วครับน้องใหม่กันเลยหายากๆเลย
กินมานะ
ครับ
ว่าตีมาขายนี่บ่ซื้อเนี่ย
ครับพี่น้องซอย
ทำไมอ่ะ
น้องใหม่ครับถุงละห้าสิบบาทโลกว่า ถุงละห้าสิบบาทครับ สามบาทห้าสิบแปดสิบเนาะ สองสามสี่ ขอบคุณครับนะครับพี่น้องพี่น้อง
ซื้อลูกกูเลยกินมาได้ไหม
มันนี้มีแตะน้อยไงครับมันนี้ครับคุณนะครับ โลกว่า
ไม่ยิบ
ครับน้องไม่ดีมันมาคำครับมันนี่นะ
น้ำไม่
น้ำไม่มันเบอร์น้ำหวานบ่บ่ครับน้ำหวานมาพิมพ์กรอบกันนี้ครับถุงละสิบบาท
น้ำหวานซอยดอกบ่ซื้อแม่นดอกไม่
เอาจะถุงครับ
สองถุงบ่ต้องทอนเนาะ ว่าแม่นอันนั้นน้องไม่สุกกำลังซื้อให้ซอยอยู่ น้องไม่ดิบไม่เอาขี้เกียจต้ม
ครับ ไปบ้านน้ำ
ดีจ้า นี่จ้าจ้าหลังจากที่ว่าบ่าวเบี้ยวเราไปขายน้ำหวานกับน้องใหม่มาจ้ะ ก็ น้ำหวานก็จะได้ประมาณ สามสิบเก้าสามสิบแปดสามสิบเก้าถุงจ้าแล้วน้องใหม่ก็ได้แปดถุงจ้าจ้ะกะเฮากะมีค่าน้ำใจให้บ่าวน้ำพร้อมจ้าจ้ะในส่วนที่ว่าเราไปหาน้องใหม่กับบ่าวเบี้ยวเนาะเฮากะมีอัน ค่าขนมให้เราจ้าเพราะว่า เพิ่นก็มีภาระของเพิ่นด้วยกันจ้าบ่าวน้ำแล้วก็มีลูกสาวลูกหยังจ้าก็ให้เป็น ค่าน้ำใจหั่นล่ะจ้า นี่จ้าจ้าที่บ้าน บ่าวเบี้ยวเรานำมาก็ได้ประมาณหกร้อยบาทแต่ว่าเงินนี่อีกสิบบาทจ้าจะได้ประมาณนั้น เท่าไหร่นะห้าร้อยเก้าสิบ จ้า นั่นล่ะจ้าค่าน้ำหวานถึงค่าน้องใหม่เฮาจ้าจ้ารายได้มื้อนี้จ้ะก็เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆของครอบครัวเฮาล่ะจ้าก็ซ้ำมันหลังๆมาก็จะเริ่มเป็นรายได้หลักแล้วจ้ะ <laughs> ประจำครอบครัวจ้าจ้าไอ การมื้อนี้กับฝนตกจ้ะฝนตกฟ้าฮ้อง ตอนนี้ก็เพิ่งมัน ฟ้าเพิ่งจะหยุดแล้วจ้ะเพิ่งจะหยุดฮ้องพี่น้องแต่ยังมีฟ้าแลบอยู่จ้ะก็เลยอัน คลิปก็เลยอาจจะบ่ต่อเนื่องปานใดเนาะจ้ะเพราะว่าระหว่างถ่ายทำหัน ฟ้าฮ้องเนาะบ่าวเบี้ยวเนาะ
ครับ
ฟ้าฮ้องแล้วก็
ยันฟ้าครับพี่น้อง
จ้ะพายุหมาล้มบัดนะ
ฟ้า เป่าขายว่าโอ้ขายดีมาครับพี่น้องมันก็ซื้อซอยดีแป๊บเดียว
เพราะว่าคือจ้างอันน้ำหวานนี่กะ เวลาเป็นเฮ็ดเป็ดก็จะโพสต์ลงอันโซเชียลพร้อมจังซี่นะจ้ะการคือจังหมู่ในเฟซในหยังเพิ่นก็อุดหนุนนะจ๊ะเพิ่นก็อุดหนุนซอยจังซี่นะจ๊ะก็ส่วนหนึ่งก็ให้บ่าวเบี้ยวไปขายในหมู่บ้านจ้ะกะว่าถ้าเกิดว่ามีเวลาอีกอะนี่ละจ้ะกะจะเฮ็ดบัวลอยปั่นบัวลอยไว้หาจ้ะถามื้ออื่น ไปขายอีกเนาะบ่าวเบี้ยวเนาะ
ครับ
เพราะว่าถ้าถ้าว่าเป็ดจะเฮ็ดมื้ออื่นเลยกะเป็ดกะย้านว่ามันบ่ทันเวลาคือพี่น้องว่าคือพี่น้องแนะนำเขามาเนาะจ้ะว่าเขาอาจจะปั่นไว้ตอนกลางคืนก็ได้จังซี่นะจ้ะจ้าจังไดคลิปนี้กะเป็ดก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่ละจ้าจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เป็ดกับเบี้ยวแล้วก็น้องเฟียน้องหมิงช้อนนะเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ